สวัสดีครับ และนี่คือรายการรีวิวรีทอล์คครับ รายการที่จะเอาสาระความรู้นะครับ หรือปัญหาต่างๆ แล้วก็การจัดอันดับนะครับ มาพูดคุยกันในรายการนี้นะครับ และใน อี พี นี้เราจะพูดถึงอาการที่มีผลต่อความสวยความงามของใครหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือผิวหน้าลอกนั่นเองนะครับ ซึ่งผิวหน้าลอกนะครับ มีปัจจัยนะครับ สองปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้นะครับ ปัจจัยภายนอกนะครับ ก็จะเป็นพวกแสงแดดนะครับ หรืออากาศที่เย็นหรือว่าชื้นมากๆนะครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เช่นโฟมล้างหน้าเครื่องสำอางนะครับ หรือครีมต่างๆนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยลอกนะครับ หรือการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะครับ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยหลุดลอกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปัจจัยภายในครับ ก็จะเป็นพวกอายุที่มากขึ้นนะครับ ต่อมไขมันนะครับ ผลิตน้ำมันออกมาไม่มากพอนะครับ จนทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งนะครับ หรือการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ ที่มีผลข้างเคียงทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งนะครับ แล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเนี่ยก็จะมีปัญหานี้เช่นกันนะครับ ส่วนวิธีการรักษานะครับหนึ่งนะฮะเน้นไปที่การเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวนะครับ เช่นขี้ผึ้งครีมบำรุงผิวนะครับ ที่มีสารบำรุงอย่างเข้มข้นนะครับ เช่นพวก shea butter หรือว่า ceramide นะครับสองนะครับ เลี่ยงการสัมผัสผิวหน้าหรือขัดถูอย่างรุนแรงนะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้การซับหน้าเบาๆด้วยผ้าขนหนูนะครับ สามนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่อ่อนโยนต่อผิวนะครับ ทั้ง cleansing เจลล้างหน้านะครับ ที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำหอม พาราเบน และแอลกอฮอล์นะครับสี่นะครับ เลี่ยงการอาบน้ำด้วยน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะครับ ให้เปลี่ยนมาอาบน้ำที่มีอุณหภูมิปกตินะครับ แต่ลดเวลาในการอาบลงนะครับห้านะฮะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยใช้เครื่องพ่นไอน้ำในอากาศด้วยนะครับ เพราะไอน้ำที่พ่นออกมาเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่เกี่ยวกับหน้าลอกของเราที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครได้ความรู้ไปมากน้อยขนาดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เหมือนเดิมนะครับ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรีวิวไอเทมลับด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ